ฐมนตรีเอาแต่เพิ่งไปเพราะต้องจ่ายครับ วันนี้ไม่ได้มีแต่ชาวนาละครับคุณผู้ชมครับธุรกิจคนกลางคืน ผู้ประกอบกิจการผับบาร์นักดนตรีก็เป็นคนอีกจำนวนหนึ่งที่น่าเห็นอกเห็นใจเป็นอย่างมากนะครับเขาก็อาชีพสุจริตแม้จะเป็นคนกลางคืนวันนี้พวกเขารวมกลุ่มกัน เขารวมกลุ่มกันนะครับคุณผู้ชมครับไปสองจุดด้วยกันไปทั้งที่อาคารรัฐสภาแล้วก็ไปทั้งที่ทำเนียบรัฐบาลผมเริ่มต้นกันที่รัฐสภาก่อนนะครับกลุ่มนักร้องนักดนตรีอาชีพอิสระกลางคืนนำโดยคุณเอกราชอุดมอำนวยอดีตแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งได้เดินทางไปยื่นหนังสือ ร้องเรียนที่อาคารรัฐสภา ในกรณีที่รัฐบาลเลื่อนเปิดผับบาร์ครับจากที่เคยกำหนดเอาไว้ว่าจะเปิดในเดือนธันวาคมไปเป็นวันที่สิบหกมกราคมปีหน้า ตัวแทนผู้ประกอบผับบาร์บอกเลยนะครับว่าการเตรียมพร้อมผับบาร์มีต้นทุนที่ต้องลงทุนเกินหลักหมื่นทั้งต้นทุนเตรียมวัตถุดิบอาหารต้นทุนเตรียมค่าจ้างรวมไปถึงการเรียกการเรียกนักนักดนตรีนักร้องแล้วก็พนักงานประจำกลับมาทำงานที่ร้าน แต่เมื่อพวกเขาเหล่านี้กลับมาแล้วก็พร้อมทำงานกลับต้องมาเจอคำสั่งของรัฐบาลที่เลื่อนการเปิดออกไปอีกจึงทำให้พวกเขาได้รับผลกระทบที่หนักกว่าเดิมนะครับ ทำให้กลุ่มนักร้องนักดนตรีอาชีพอิสระกลางคืนมายื่นหนังสือในครั้งนี้เพื่อขอความเป็นธรรมลองฟังดูครับ
ถ้ารัฐบาลเนี่ยมีมาตรการที่ดีเหมือนกับที่ให้กับ งานบริการอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมหรือก็ตามนะฮะ ผมเชื่อว่าพวกเราทำได้ครับเพราะเรายินดีที่จะปฏิบัติทุกเงื่อนไขนะครับที่จะให้พวกเราได้ปฏิบัติเพราะสถานประกอบการมันคือต้นทางครับถ้าเราได้เปิดพนักงานเสิร์ฟเราก็จะได้มีงานทำ แม่ครัวก็จะได้มีงานทำบาร์น้ำก็จะได้มีงานทำเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากฝากถึงรัฐบาลว่า พวกเราคงไม่ได้เรียกร้องนะครับเรื่องใหญ่เรื่องโตมากมายนะครับ เราแค่อยากจะบอกว่าอย่าปิดทางให้พวกเราหมดทางทำมาหากินนะครับเพราะผมเชื่อว่าสถานประกอบการพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะขอก็คือขอความชัดเจนครับในเรื่องการที่จะได้เปิดถ้า
อันนี้เป็นตัวแทนของผู้ประกอบการผมมีนักร้องนักดนตรีไปฟังความรู้สึกของพวกเขาคือเป็นคนกลุ่มแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่ได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากคำสั่งควบคุมการระบาดของโควิดและจนถึงณขณะนี้พวกเขาก็ยังได้รับผลกระทบอยู่ลองฟังครับ
จริงแล้วถ้าเกิดผู้ใหญ่สั่งปิดแบบนี้นะคะ คุณก็ควรที่จะมีมาตรการเยียวยาให้กับพวกเรากลุ่มอาชีพ เราเป็นกลุ่มอาชีพนะคะ เราไม่ได้แบบว่าเป็นทุกเป็นอาชญากรรมหรือว่าอะไร เราเรียกว่าเป็นอาชีพสุจริตหนึ่งอาชีพนะคะ ที่ได้รับผลกระทบ อยากให้ผู้ใหญ่ เอาเข้าไปพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าในการที่ผู้ใหญ่รณรงค์ฉีดวัคซีนถ้าใครฉีดวัคซีนครบสามารถที่จะไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆได้ประเทศเปิดได้ใช้บริการอย่างอื่นได้สถานบันเทิงก็ควรที่จะต้องทำได้โดยที่ท่านเสนอมาตรการมาให้กับพวกเราพวกเรายินดีหมดค่ะแต่อย่าตัดแขนตัดขาพวกเราค่ะเพราะว่าพวกเรา เหมือนถ้าเหมือนตัดแขนตัดขาก็ไม่มีที่ทำมาหากิน
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ อีกจุดหนึ่งครับวันนี้นายอนันต์สุวรรณปานผู้บริหารโรงเหล้าแสงจันทร์โอ้โหนี่เป็นโรงเหล้าขนาดใหญ่ชื่อดังนะครับพร้อมกับตัวแทนผู้ประกอบการผับบาร์คาราโอเกะและตัวแทนศิลปินนำมาโดยใครครับเนี่ยเห็นหน้าก็คุ้นแล้วครับอาจารย์ไข่มาลีหัวหน้าไปพบกับพลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อต้องการยื่นหนังสือเรียกร้องไปถึงรัฐบาลเสนอแนวทางการปฏิบัติงานของสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ คุณอนันต์บอกว่าจริงๆก็ต้องขอบคุณนายกนะที่ใส่ใจและก็ห่วงใยต่อกลุ่มอาชีพของตน และได้รับการชี้แจงถึงมาตรการที่จะนำไปปฏิบัติ แต่วันนี้ทางผู้ประกอบการอยากจะเรียกร้องขอให้อนุญาตเปิดเร็วขึ้นเป็นวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้หรือไม่แต่ก็ต้องรอสบคพิจารณาเสียก่อนตนจึงอยากขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยใจเย็นคือจากเดิมจะเลื่อนไปเป็นกลางเดือนแต่ว่ากลุ่มนี้ ขอลดลงมาอีกสักสิบห้าวันมาอยู่วันที่หนึ่งมกราคมได้หรือไม่ฟังครับ
มันมันจะมีมาตรการออกมาวิธีการนะฮะอาจจะเป็น